สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอรปรียา มะลิทอง ชื่อเล่นชื่อฝ้ายกับหมีค่ะ แต่ว่าเรียนที่รู้ที่มหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพคณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการเรียนภาคพิเศษภาคสุทบค่ะ ซึ่งจะว่ามีความเรียนรู้จากว่ามีจัดการให้กับเรียนระดับปริญญาตรีขึ้นปีหนึ่งสองปี2567ค่ะ ซึ่งปีหน้าหนูเรียนต่อมหาลัยแล้วค่ะ ซึ่งหนูจะเป็นนักศึกษากับเป็นอาชีพนักธุรกิจความรู้ นอกจากนี้จะเป็นใครหลายคนค่ะ แล้วว่าสายเดินนะคะแต่ว่ามีพวกแพทย์จริงหนูอยากเป็นนักแสดง แล้วก็เป็นพิธีกรนักจัดรายการวิทยุผู้ประกาศข่าวค่ะ แต่ว่ามีความจริงด้วย แต่ว่าปัจจุบันนี้คือการใช้ทักษะเทคนิคจริงค่ะจะว่าการเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาเอง ซึ่งน้ำใจไทยกล่าวว่าและถึงกรณีที่ครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ นอกจากว่ามีความใฝ่ฝันพรสวรรค์ค่ะ นอกจากว่ามีความแท้จริงเรียนรู้ การเรียนรู้ว่ามีจากไหนหรือว่ามีความแท้จริงแต่ว่าไม่มีความแท้จริงในอนาคตค่ะ นอกจากว่าสดใสร่าเริงแต่ว่าแจ่มใสกับเรื่องราวด้วย ที่เส้นทางแต่ว่ามันเป็นเรื่องแท้จริง แล้วว่ามีความทรมานกล่าวว่าถึงใจกรณี และจริงว่าและพบว่ามีความจะเรียนรู้ค่ะ นอกจากนี้สดใสกล่าวว่าร่าเริงนะคะ หนูว่า ปีที่แล้วหนูเรียนปปีที่แล้วหนูเรียนปวสหนึ่ง ก็ปีนี้หนูเรียนปวสสองค่ะ แต่ว่ามันเป็นความเรียนรู้กับหลักวิชาหลักจริงด้วยค่ะ นอกจากนี้ทายไปว่าคุณธรรมจากว่ารักไทย แล้วว่าการเรียนรู้ว่ามีความใช้แท้จริง หนูเป็นเด็ก NBU 67 เด็ก 67 นะคะ แต่ว่าปีหน้าหนูได้เรียนต่อมหาลัยค่ะ และว่าที่คุ้นเคย และไม่คุ้นเคยก็ได้ค่ะแต่ว่ามีความการเรียนรู้ทักษะว่าใช้แท้จริงชีวิตประจำวันได้ คือว่าใช้ปัจจุบันค่ะ นอกจากนี้คือการทำวัฒนธรรมค่ะ จะว่าการเรียนรู้นะคะจะว่าจำเป็นจริง คือว่ามีพรสวรรค์เองอยากใช้แท้จริงค่ะว่าทักษะการเรียนรู้นะคะ นอกจากนี้ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขด้วยค่ะ มีความใช้การเรียนรู้จริงค่ะ ก็คือความสามารถพิเศษก็คือ มี ความสามารถพิเศษคือหนูชอบร้องเพลงลูกทุ่งหนูชอบเล่นละครการแสดงละครชอบร้องเพลงลูกทุ่งก็ชอบเล่นพิธีกรและจัดรายการชอบจัดรายการวิทยุอ่านข่าวผู้ประกาศข่าวค่ะ จะว่ามีความรู้ว่ามีพรสวรรค์เอง ได้อย่างรู้ว่ามีความจริง ให้กับเรื่องราวของว่าเป็นการด้วยว่าที่แท้จริงนะคะแต่ว่าขอให้เพราะว่าก้าวหน้าไปถึงก้าวหน้าจนถึงวันนี้ค่ะนอกจากว่าเส้นทางสายด่วนใหม่ค่ะแต่ว่าหนูอยากเป็นนักธุรกิจค่ะ ถ้าหนูจบมาหนูก็เรียนธุรกิจ ถ้าหนูเรียนจบปริญญาตรีเกษตรที่นอร์ทกรุงเทพก็เรียนต่อปริญญาโทที่รามคำแหงกับที่ราชภัฏราชนครินทร์ค่ะ ก็หนูจะเรียนต่อปริญญาโทคณะบริหารธุรกิจ หากับบัญชีการจัดการการตลาดค่ะจะว่าเรียนรู้ความจริงจะว่ามีความช่วยว่าการทดใช้ทดแทนเขาจำเป็นที่ได้แท้จริงเรียนรู้ค่ะนอกจากว่าไม่มีพรสวรรค์เองได้อย่างไร แล้วจะว่ามีความฝันสักว่าสนับสนุนให้กับ ให้ทุกคน แล้วว่าชาวไร่ชาวนาค่ะจะว่าไม่มีความเรียนรู้ค่ะการเรียนรู้ค่ะ นอกจากทรายเดินให้ทรายให้หนูร้องเพลงประมาณตั้งแต่อายุ5ขวบค่ะร้องเพลงลูกทุ่งตั้งแต่อายุ5ขวบค่ะ จากนั้นว่ามีคนช่วยด้วยว่าร้องเพลงที่ดีทักษะมากขึ้นภูมิใจก็ว่าหนูชอบร้องเพลงลูกทุ่งมาตั้งแต่อายุ5ขวบ6ขวบจากว่าเริ่มตั้งแต่ปี 2549 หนูชอบร้องเพลงลูกทุ่งค่ะ นอกจากนี้ร้องเพลงลูกทุ่งการได้เรียนรู้ว่าจริงด้วยคือการใช้ทักษะที่จริงด้วยว่า การใช้สมองฝึกสร้างงานด้วยว่าที่จริงได้อย่างรู้ว่ามีความแท้จริงหนูจะร้องเพลงลูกทุ่งมาตั้งแต่อายุ5ขวบตอนเนี้ย ปีนี้หนูก็ร้องเพลงลูกทุ่งตลอดทุกวันค่ะแต่ว่าหนูอยากเป็นนักร้องศิลปิน คือว่าใฝ่ฝันอยากเป็นเขาจริงด้วย ที่จริงหนูอยากเป็นดารานักแสดงเพราะว่ามีความทรมานใจด้วยว่าให้กับคน ขอให้แต่ว่าขอให้เจริญเจริญแต่ว่ามีความแท้จริงฝันก้าวหน้าให้กับเรื่องว่าที่ใช้ชีวิตประจำวันได้ด้วยว่าที่จริงก็คือหนูอยากเป็นนักร้องอยากเป็นศิลปิน ดารานักแสดงประมาณนี้ซึ่งว่าให้ใจร่วมกับว่าขอให้ที่ด้วยแท้จริง แล้วจะว่าตัวคณะไหนตรวจสอบคณะไหนบ้างค่ะ แล้วว่ามีความชัดเจน มีการทรมานด้วยนะคะว่าใช้คือประกอบด้วยว่าที่แท้จริง และจะตรวจสอบกล่าวว่าและกรณีที่ให้กับเรื่องราวอย่างไร เพราะว่าหนูเป็นนักศึกษาที่จริงค่ะปีหน้าหนูได้เรียนต่อมหาลัยแล้วค่ะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวที่จริงนะคะ คือว่ามีความด้วยว่าให้การทักษะรู้ว่า ก็คุณพ่อคุณแม่แล้วคุณแต่ว่าจะเป็นคุณพ่อเป็นอาชีพพนักงานบริษัทค่ะ ส่วนคุณแม่เป็นอาชีพค้าขายค่ะแต่ว่ามีความด้วยว่าการอะไรพวกประมาณนี้คือช่วยกันให้ปลอดภัยว่ามีความจับหาได้ด้วยว่าชัดเจน คือว่ามีความตั้งใจว่า คือเช่นการจะว่าไม่มีความด้วยว่าที่ได้อย่างไร นอกจากนี้นะคะว่าไม่มีพรสวรรค์อยากจะมีพรสวรรค์หนูอยากเป็นพรสวรรค์หนูอยากเป็น ศิลปินลูกทุ่งกับเป็นนักแสดงละครประมาณนี้หนูชอบหนูอยากเป็นนักแสดงช่อง3กับนักแสดงช่อง7ซึ่งว่าเป็นนักแสดงอิสระนักแสดงทุกช่องไปเลยเพราะว่ามีความการเรียนรู้ว่าที่แท้จริงการทักษะเรียนรู้ว่านอกจากนี้คือเพราะว่าเป็นอย่างไรสนับสนุนว่าแจ้งให้กับเรื่องเราได้อย่างไรค่ะแต่ว่ามีความจากเองอะค่ะจากงานนี้คือเพราะว่ามีความใช้กับเรื่องการร้องเพลงและการแสดงซึ่งเพราะว่าที่จริงอะหนูเรียนมหาลัยนอกกรุงเทพคณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาการจัดการเรียนวันอาทิตย์เรียนภาคสุขค่ะซึ่งเรียนภาคพิเศษนะคะซึ่งเรียนวันเดียวในวันอาทิตย์นะคะ จากว่ามีความพรสวรรค์เองได้ชัดเจนนะคะจากว่ารู้จะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวนะคะ ว่ามีความแทกทักทายกับว่า มันหลายคนก็มีความจับให้ว่าจำได้ค่ะนอกจากนี้ว่าคือจะว่าเป็นอย่างให้กับชัดเจนตัวเราด้วยว่ามีพรสวรรค์เป็นใฝ่ฝันหนูอยากเป็นนักธุรกิจ ก็ ใฝ่ฝันหนูอยากเป็นผู้บริหารค่ะ ก็มีความสำเร็จว่าเห็นว่าหลายๆคน ทุกคนจำได้ว่ามีความเสมอเลือกได้อย่างไร คือว่าบำรุงสายตาเขาว่าเป็นสมองบำรุงด้วยจริง ตอนหนูเรียนเข้ามาด้วยค่ะแต่ว่ามันเป็นเรื่องไปดีหนูเรียนเข้าหนูเข้าเรียนอนุบาลตอนอายุประมาณ2 ขวบ3 ขวบ4 ขวบประมาณเนี้ยค่ะ อนุบาลหนึ่งหนูเรียนอนุบาลหนูเตรียมหนูเรียนอนุบาลแต่ว่าจริงด้วยหนูเรียนอนุบาลหนึ่งตั้งแต่อายุ4 ขวบค่ะ ซึ่งแต่ว่าหนูเรียนอนุบาล2ตั้งแต่ประมาณ7 ขวบค่ะ ซึ่งหนูเรียนอนุบาล3ตั้งแต่อายุ8 ขวบค่ะ ส่วนประถมค่ะหนูเข้าเรียนประถมหนูเรียนป.1ตั้งแต่ประมาณตอนอายุ9 ขวบค่ะเพราะว่าหนูเรียนป.2อายุ10 ขวบป.3หนูเรียนป.3อายุตอนอายุ11 ปี ซึ่งหนูเรียนป.4ตอนอายุ12 ปี ซึ่งหนูเรียนป.5อายุ13 ปี ซึ่งหนูเรียนป.6อายุเพราะว่าจะไม่เคียงกันนะคะ ส่วนหนูเรียนป.6ตอนอายุ14 ปี ส่วนหนูเรียนเข้าเรียนมัธยมต้นเข้ามัธยมเลยอยู่ปลายกันค่ะ เข้ามัธยมหนูเรียนมัธยมต้นกันวะหนูเข้าเรียนม.1ตั้งแต่อายุ15 ปี ส่วนแต่ว่าหนูเรียนมหนูเข้าเรียนม.2อายุ16 ปีจับได้ว่าคือได้หรือว่าส่วนหนูเรียนม.3ตั้งแต่อายุ17 ปี เพราะว่าเสมอได้อย่างไร ส่วนหนูเรียนม.4ตั้งเพราะว่าตั้งแต่ม.4ก็ด้วยค่ะเรียนมัธยมค่ะมัธยมตอนปลายค่ะ ส่วนหนูเรียนม.4ตั้งแต่อายุ18 ปี ซึ่งม.5ซึ่งแต่ว่าหนูเข้าเรียนหนูเข้าเรียนม.5ตั้งแต่อายุ19 ปีเข้าเรียนมาเรียนนะคะ ส่วนหนูเข้าเรียนตั้ง ค่ะเรียนจากอันเนี้ยค่ะ แต่ว่ามันมีอะไรด้วย ส่วนหนูเข้าเรียนตั้งแต่อายุเข้าเรียนตั้งแต่หนูเข้าเรียนม.6ตั้งแต่อายุ20 ปี ซึ่งว่า ตอนเข้าเรียนป.2 21ป.2อายุ22 ปี ปีหน้าหนูจะใกล้อายุ23 ปี ระดับปริญญาตรีขึ้นปีหนึ่งเข้าเรียนมหาลัยค่ะ แต่ว่านอกจากนี้คือ ชีวิตเนี่ยคือได้อย่างไร นอกจากว่ามีความโดยว่ามาดูบันไดแล้วว่ามีความรู้เรียนรู้ได้ชัดเจน แล้วจากว่าเขาเรียนรู้ระดับมหาลัย นอกจากว่าสมองเข้าสมองด้วยใช้ง่ายจริงหนูพูดไม่ช้านะคะแล้วหนูพัฒนาการช้าเองค่ะว่า มันเป็นเรื่องจริงด้วยคือ จะว่ามีอะไร มีได้อย่างไรเพราะว่าคือเข้าตอนไหนตอนไหนประมาณเนี้ยคือ เพราะว่าจริงด้วยแค่ได้อย่างว่ามาด้วย คือตอนเข้ามหาลัยก็ หนูเรียนข้ามมหาลัยตอนอายุ 23 ปี ปี 67 ปีหน้าค่ะ จบถ้าเรียนขึ้นปี 4 ตอนอายุ 26 ปี เรียนปี 7เรียนปี 4 จบปี 70 เรียนปี 70 70 จะด้วยว่าได้เจ็ดก็คือ ความหมายอย่างได้อย่างหนึ่งว่าใช้กับชีวิตเนี่ยก็คือใช้ชีวิตมหาลัยค่ะ ก็คือเพราะว่าส่วนตัวของหนูเองส่วนตัวของหนูเองก็อาศัยอยู่ที่หนูอยู่ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ บ้านสาวหนูเอง 46/1 ซึ่ง แล้วว่าชีวิตหนูทำได้นะแท้จริง แล้วว่ามีความหลักหนูว่ามีหลักอะไร เพราะว่ามีจริงด้วยคือการพัฒนาว่าสรรเสริญให้กับเรื่องราวได้อย่างไร แล้วจากนั้นว่าที่จริงด้วยคือการใช้เรียนมหาลัยชีวิตมหาลัยแล้วค่ะนอกจากว่ามีความเรียนรู้ก็คือว่าจริงด้วยแท้จริง แล้วว่าทรมานให้กับเรื่องราวได้อย่างไรเสมอเรื่องเกี่ยวกับเรื่องมหาลัยค่ะ แล้วว่ามีความรู้จำเป็นว่าที่ใช้ชีวิตปกป้องชีวิตปกป้องตัวเองค่ะ คือเข้ามหาลัยตอนว่าจะเป็นได้อย่างนี้นะคะว่าตอนไหนบ้างค่ะ คือจะว่ามีใช้ชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะว่าจะว่ามีพรสวรรค์เองอยากเป็นแท้จริงด้วยค่ะว่าก็พัฒนาขึ้นค่ะขอให้ดีที่สุดค่ะ ขอให้หนูตั้งใจเรียนอ่านหนังสือเก่งๆและจดสรุปเยอะๆค่ะขอให้หนูตั้งใจเรียนหนูจะได้เรียนมหาลัยจะได้เข้าเรียนมหาลัยค่ะ ปีหน้าดูได้เรียนต่อแล้วค่ะ สาธุขอให้สนุกสนานด้วยค่ะ ซึ่งสร้างให้ความภูมิใจนะคะว่ามีความสิ่งที่สิ่งแท้คือ บอกว่ามีความทรมานให้กับเรื่องเรียนมหาลัยหนูต้องเรียนได้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะได้เรียนรู้ว่าชัดเจนมากขึ้น ก็ใช้เรียนรู้การทักษะว่ามันไม่มีแล้วจะมีอะไรอ่ะแล้วด้วยภูมิใจอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะขอไว้ว่าและเท่านี้ค่ะหนูเรียนมหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพคณะบริหารธุรกิจค่ะ สาขาวิชาการจัดการค่ะ เรียนภาคสุดทั่ววันอาทิตย์ค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาวอรปรียา มะลิทองค่ะ คือลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ